สวัสดีค่ะทุกคน กล่องนี้ก็คือ เง่าบัวหิมะนะคะ วิมลสั่งมาลองมาปลูกดูค่ะ ไม่มีที่อยาก ไม่มีที่ปลูกแต่ก็อยากจะปลูกนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหาที่ปลูกใส่กระทงกระถางกล่องโฟมเอา นี่จ้ะ เง่าบัวหิมะนะคะ นี่ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆค่ะ จริงๆก็มาถึงเมื่อวานนี่แหละ แต่ว่าน้องก็โทรมาวิมลไม่ได้รับสายเขาคิดว่าไม่มีคนอยู่บ้านเขาก็เลยไม่มาส่ง วันนี้อีกคนหนึ่งมาส่งค่ะ กะว่าถ้าวันนี้ไม่มาส่งนะจะจะบอกว่าไม่เอาเพราะว่ากลัวของจะเน่า แต่เขาก็มาส่ง มาค่ะมาดูข้างในกัน เง่าบัวหิมะ แอนแอน ว้าว สภาพสวยเลยค่ะทุกคน ใช้ได้ นี่จ้ะ สภาพโอเคเลย นี่พอใจค่ะ หัว ดูท่าทางเรารู้สึกว่า จะขุดมาไม่นานค่ะ นี่ เขาคงจะขุดว่าขุดมาไม่นานสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าใช้เวลาการส่งก็ประมาณสี่วันเนาะ นี่จ้ะ ธรรมดาเนี่ยรอนานมาก แต่ครั้งนี้รู้สึกเร็วมากเลย นี่จ้ะ ของ Lazada นะคะ นี่ กำลังแตกเลยค่ะทุกคน กำลังแตกออกมาเยอะแยะเลย นี่ นี่ ดูลักษณะเง่าเขานะคะ จะคล้ายๆแบบ หัวเอ่อ Topinambur ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ นี่ Topinambur ที่สวิตเซอร์แลนด์ แบบนี้ ไม่ใช่เง่านะ แบบนี้จะเป็นหัว เพราะว่าเขาจะออกเป็นหัวแบบนี้ค่ะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ ก็อยู่ในวง เครือญาติของดอกทานตะวันนะคะ นี่ นี่จะออกแบบจะออกแบบนี้ค่ะ ก็คือกินหัวแบบนี้ แต่หัวจะใหญ่กว่านี้นะคะ ก่อนจะจับหัวแบบนี้ก็คือเขาจะรากเขาจะเสาะไปใต้ดินก่อนเนาะ แล้วก็ไปจับหัวใต้ดินจ้ะ นี่ ขุดเหนื่อยกว่าจะได้ค่ะ แต่อันนี้ บัวหิมะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าเง่าค่ะ เพราะว่า ถ้าเขาแตกมาเป็นต้นแล้ว เขาก็จะแทงหน่อลงลงดินเลยค่ะ คล้ายๆแบบมันสำปะหลัง นี่ อุ้ย หน่อเยอะมากค่ะทุกคน กิโลนึงนะคะ อันนี้เง่าใหญ่มากเลย นี่ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากสั่งซื้อมาปลูกนะคะ แนะนำให้เป็น Lazada หรือ Shopee ดีกว่าค่ะ ถ้าสั่งทาง Facebook บ่อยๆเนี่ย กว่าจะมาถึงเราเนี่ยไม่รู้เขาหมกไว้กี่วัน อืม สภาพอาจจะไม่ดีแบบนี้นะคะ อาจจะเน่า ก็มี เพราะว่าพี่มน ก็ ไปสั่งหัวมากินค่ะ หัวบัวหิมะเนาะ สั่งมาจาก Facebook สภาพนี่จะไม่สวยเลยค่ะ นี่ เพราะบางเจ้าเนี่ยเขาสั่งไปเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเน่าด้วยนะ นี่ โอเคค่ะทุกคน หลังจาก ตกแต่งสักหน่อยนะคะ นี่แยกเง่าเขาแล้วก็ตัดราก แบบนี้ออกเนาะ ครั้งแรกนะคะที่ปลูกไม่มีประสบการณ์ ธรรมดานี่เขาปลูกที่อากาศค่อนข้างจะ หนาวเย็นเนาะจ้ะ แต่ลองดูก็ไม่เสียหลาย <laughs> โอเคค่ะ พี่มนต์ก็เตรียมดินนะคะ ธรรมดาอยากได้กระถางสูงกว่านี้ แต่มันไม่มีก็เอาอันนี้ไปก่อน มันก็ไม่ค่อยสูงเนาะ โอเคค่ะ ลงแบบนี้เลย หัวไปทางไหนแล้ววะเนี่ย ทางนี้ไหม โอเค ก็ จะใส่ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวก็มาลุ้นกัน นี่ อีกหน่อยไหม เอาหัวน้อยๆใส่ลงเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ปลูกจ้ะ เบียดเบียดกันหน่อย ไม่มีที่จะปลูกอะ ก็ลงอีกหัวหนึ่งแล้วกัน นี่จ้ะ กี่หัวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก นี่จ้ะ เดี๋ยวจะเอาดินมากบอีกสักหน่อยโปะหน้าเขาหน่อย แล้วก็ อันนี้กล่องนี้ สูงกำลังดีจ้ะกล่องโฟม แต่ไม่รู้ว่าจะ ทนได้อีกนานสักเท่าไหร่เนาะ จ้ะ อันนี้กำลังดี หย่อนไปแล้วจ้ะ จะเอาดินที่ซื้อมามาโปะ ข้างบนสักหน่อย ยังเหลืออีกเยอะนะคะ นี่เดี๋ยวค่อยๆหา ค่อยๆหาที่ปลูกค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววิมลจะเอาดินมาโปะๆสักหน่อยเนาะ อันนี้วิมลมีแต่ดินก้ามปูนะคะดินผสมก้ามปู <laughs> ใช้ไปเลย นี่จ้ะ ไม่เป็นไรเพราะเขามีดินอื่นอยู่ อยู่ในกระถางแล้ว โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะ ค่อยๆนิดนิดหนึ่งกดสักนิดนิดหนึ่ง กดแรงเดี๋ยว ยอดหัก โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันว่ากี่วันเขาจะโหมขึ้นมาเนาะจ้ะ โหมจากดิน วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะคะทุกคน ก็จะอัปเดตช่วงๆเป็นช่วงๆนะคะ ให้ดู นี่จ้ะ วิมลก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะทุกคนเหนื่อย อีกอย่างก็ไม่ได้อะไรเนาะรายดงรายได้ มันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ไม่คุ้มกับเสีย แต่ก็ทำ ค่อยๆทำไป เพราะว่าใจรักแล้วก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆที่ท่านอยากชมเนาะ อยากจะเข้ามาชม ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชม แวะมาให้กำลังใจ เดี๋ยววิมลก็จะอัปเดตเป็นช่วงๆนะคะ โอเคค่ะ นี่ได้สองกระถาง ส่วนที่เหลือนู่นเดี๋ยวต้องหาที่ลงค่ะ เดี๋ยวต้องหาที่ลง